Ross Payakorn สวัสดีค่ะวันนี้มีดวงตัวอย่างนะคะดวงผู้หญิงอายุ 38 ปี คบกับผู้ชายอายุ 33ไม่ถึงปีนะคะที่ตัดสินใจแต่งงานจดทะเบียนกัน อยู่ได้ประมาณ2 ปีกว่า แต่ความรู้สึกตอนนี้ผู้หญิงรู้สึกอึดอัดมากอยากจะเลิกกับผู้ชาย เรามาพิจารณาดวงผู้ชายกันค่ะว่านิสัยเป็นยังไง ลัคนาราศีธนูคือดาวพฤหัสนะคะเป็นเจ้าเรือน ไปอยู่ในเรือนมรณะ ดวงนี้นะคะมีดาวอาทิตย์มฤตยูศุกร์เสาร์ทับลัคนา จะอธิบายแต่ละดวงนะคะว่าส่งผลกับตัวเองยังไง ดาวเสาร์ทับลัคนานิสัยเป็นคนมีความเครียดวิตกกังวล เป็นคนคิดมากเกินเหตุค่ะ มีดาวศุกร์กุมลัคนาด้วย รักตัวเองทำอะไรต้องเอาตัวเองเป็นหลักค่ะมีดาวมฤตยูมั่นใจในตัวเองอีโก้สูงด้วยดาวอาทิตย์มาจากเรือนสุภะครบสมบูรณ์มากคือยึดตัวเองเป็นใหญ่ ตัวเองต้องการอะไรต้องได้ดังใจคนที่มีดาวหลายๆดวงทับลัคนานะคะจะเป็นคนที่นิสัยเอาใจยากมาก ดาวทุกดวงมีอิทธิพลต่อชีวิตตัวเองมันแต่ว่าจะแสดงออกให้เห็นในชัดเจนในเรื่องอะไร ก็จะบ่งบอกนิสัยตัวตนค่ะ คือ 1. รักตัวเอง 2. คิดมากใครอยู่ด้วยก็เครียดนะคะเพราะดาวอิทธิพลของดาวเสาร์ 3. อีโก้สูงมั่นใจตัวเองค่ะไม่ค่อยฟังใครผู้หญิงบอกว่าอยู่ด้วยแล้วเครียด เวลาที่เขาไม่พอใจและมือหรือไม่ได้อะไรดังใจเนี่ยก็จะแสดงออกทันที คนเกิดวันอังคารเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วนะคะคำพูดก็แรงด้วยถึงอยากทราบว่าจะเลิกได้ไหม เริ่มคบกันแรกๆเนี่ยดูผู้ชายเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะคะเพราะลัคนาราศีธนูไงคะแล้วก็เป็นคนที่ดูใจเย็น แต่พอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยไม่เป็นอย่างที่เห็นตอนแรกนะคะเวลาที่ทำอะไรผิดพลาดไม่โทษตัวเองเลยคิดจะสอบเข้าราชการถ้าเขาได้เขาบอกว่าถ้าเขาสอบไม่ติดเนี่ยเขาจะโทษผู้หญิงเป็นสาเหตุ ดูเจ้าเรือนกัมมะตกวินาศไม่เด่นเลยค่ะแต่ดวงนี้ได้ดีเพราะผู้ใหญ่ช่วยนะคะดาวอาทิตย์มนตรีเด่นมาก ดาวอาทิตย์เด่นมากเป็นเกษตร มีดาวพฤหัสคุณธรรมเสียนะคะแต่ดาวเสาร์เป็นดาวเดช น่ากลัวอยู่นะคะถ้าเป็นคนมีอำนาจวาสนาแล้วจะเป็นคนบ้าอำนาจหรือเปล่า ผู้ชายดวงคู่ปัตตนิกับเรื่องงานคือดาวเดียวกันคือดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศมีดาวจันทร์เป็นกาลกินีอยู่ในเรือนปัตตนิด้วย โอกาสที่จะเลิกมีแน่นอนนะคะใช้ชีวิตกันมา2 ปีกว่า ผู้หญิงไม่อยากทนกับอารมณ์ของผู้ชายแต่มีปัญหาว่าทำธุรกิจร่วมกันถ้าคู่เสียหุ้นส่วนก็เสียไปด้วยเหมือนกัน ทำร่วมกับใครก็จะไปไม่รอดค่ะผู้หญิงบอกขอกลับไปอยู่กับแม่สักพักหนึ่งไม่ชอบอยู่กับอะไรที่เครียดค่ะ การตัดสินใจจะใช้ชีวิตกับใครสักคนให้เวลาศึกษากันสักหน่อยก็จะดีนะคะ อย่างน้อยสัก 2-3 ปี ถือว่าคู่นี้ไม่ถึงปีก็เร็วเกินไป ก็ดันมาแต่งงานและจดทะเบียนสมรสกันด้วย มันก็ยุ่งยากอยู่นะคะ แต่ถ้าดูดวงผู้หญิงต้องรออายุ 40 ปีคงจะได้หย่ากัน มีหลายคนมาดูดวงกับอาจารย์นะเขาอยากจะเช็คดวงก่อนตัดสินใจ ถือว่าเป็นแนวทางชีวิตนะคะ รู้เขารู้เราไม่ใช่เรื่องผิดเลย ชีวิตคนเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาดีกว่าไม่รู้อะไรเลย แต่ก็มีบางคนในช่วงลุ่มหลงนะคะ เตือนไม่เชื่อก็ตามใจเลยนะคะ เวลาที่เจ็บก็คือตัวเราเอง ใครก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ถ้าสนใจอยากดูดวงตัวเองอย่างละเอียดละเอียดนะคะ แล้วก็สนใจอยากที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทยไม่ยากอย่างที่คิด เน้นการพยากรณ์เป็นหลักนะคะ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ